เราส้มแดงต้องจับมือกันโค่นล้มไอ้พวกอำมาตย์ไอ้พวกอนุรักษ์นิยม
คุณต้องไปบอกส้มครับเพราะส้มเขาไม่ได้อยากจับแดงเขาถ้ามีแดงกับน้ำเงินเขาเลือกน้ำเงินคุณเห็นหรือยัง
อืม เออ
เออ คุณไม่ต้องมาบอกแดงหรอกแดงเขาโดนกระทำมา19 ปีเขาไม่เคยเปลี่ยน
อืม
แดงเขาโดนไอ้คณะรัฐประหารมันรอบหนึ่งและสองรอบและ
สามรอบแล้ว
โดนปลดนายกไม่รู้กี่คนและสมชายวงศ์สวัสดิ์สมัครสุนทรเวช
ทักษิณสมชายสมัครยิ่งลักษณ์
เศ รษฐา
เศรษฐาอุ้งอิงหกคนเนี่ย
นี่โดนเล่นงานด้วยไอ้อำนาจนอกระบบเฮียเนี่ยตัวเดิมเนี่ยมากี่รอบแล้วเขายังอยู่เหมือนเดิมวันที่เขาถูกเข้าไปขังเพราะอำนาจรัฐประหาร49เอาทักษิณเข้าไปขังตอนอายุ76เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม อืม อืมครับ เออแต่คนในเพื่อไทยเองก็ค่อนข้างยังโปรไอ้หนูมากกว่าส้มนะ หมายความว่าไงครับ
โปยังไงครับ
เออโปรไม่เข้าใจ
โปแล้วเขาจะขับออกจากมหาดไทยจนมีเรื่องเหรออ่ะ
เออเออเออไม่เข้าใจคุณใช้ ข้อมูลอะไรมาไปเป็นแบบนี้คนไทยชัยโยแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันคุณดูยังไงว่าเพื่อไทยโปรไอ้หนู
มันแต่ว่าตรงๆนะก็ไม่แปลกเพราะอะไรเพราะขนาดส้มยังโปรไอ้หนูเลย
คือ
ได้มากกว่าเลย
เหนือสิ่งอื่นใดเฮีย ข้างหลังฉากไอ้พวกเฮียเนี่ยเขายกหูหากันคุณแม่งอย่าไปอินมาก อย่าไปควายมากเวลาเขายกหูหากันอ่ะ เห็นป่ะวันดีคืนดีไอ้หนูก็มานั่งคุยกับอภิสิทธิ์เออยกตัวอย่างวันดีคืนดีไอ้แมลงสาบก็ย้ายพรรคเข้าพรรคเพื่อไทยมันก็มีอะไรให้เห็นปรากฏการณ์ทั้งนั้นแหละอืม
แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าใครติดตามช่องเรามาตั้งแต่
อืม
2-3 ปีก่อนผมพูดเรื่อง ทฤษฎีไข่แมลงสาบมานานแล้ว
อืม
แล้วมันเป็นจริงทุกอย่างเลย <laughs> มันเป็นจริงทุกอย่างเลย
เออ อืม
ไอ้ที่ผมทักจุดสังเกตว่า ส้มเนี่ยโดนยึดพรรคไปแล้วจากฝ่ายดิสเตทตั้งแต่ตอนไหนจำได้ไหม
อืม อืม
ปลดเศรษฐาแล้ว สุพิสารรองหัวหน้าพรรค
อืม
ก้าวไกลออกมาบอกว่าสมควรแล้วปลดเศรษฐา
เออ
ผมจำได้ผมแม่นนะเรื่องพวกนี้ผมแม่นนะ
อืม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 
<laughs> ก็แปลว่า ถ้าให้เลือกฝั่ง ระหว่างแดงกับน้ำเงิน ส้มเลือกอะไร
น้ำเงิน
ส้มเลือกน้ำเงิน นั่นแปลว่าคุณชัดเจนของคุณแล้ว
ยังไงก็ไม่เผาผีกัน
ยังไงก็ไม่เลือกไม่เลือกแดงก็ชัดเจนไปสิ
อืมอืมอืม
ก็ชัดเจนไปแดงเขายังถูกกระทำอยู่จากอำนาจรัฐประหาร49ยังโดนขังจากคดีเมื่อ19ปีที่แล้วอยู่
อืม
คนที่มาชุมนุมกินส้มตำให้กำลังใจทักษิณผมถือว่า เป็นฝ่ายต้านรัฐประหาร49แต่ไอคนที่ไปอภิปรายเอาทักษิณกลับเข้าคุก คดีชั้น14อ้างว่าเป็นความเลวร้าย
นี่คือไอ้พวกสนับสนุนสนธิบัง
เบื้องต้น นี่คือพวกสนับสนุนรัฐประหาร49สนธิบัง
เออ
ผมก็ไม่นับเป็นพวกไงก็แค่นั้นเอง
อืม เออ
ใครถือว่าการติดคุกของทักษิณมันสมควรแล้วเหมาะสมแล้วผมก็นับว่าคุณเป็นพวกหนุนรัฐประหารไม่ว่าคุณจะอยู่พรรคไหน
อืม อืม
กูชี้หน้าหมดมึงหนุนรัฐประหาร
อืม
ก็แค่นั้นเอง
อืม
ดังนั้นไม่ต้องมาถามเอ้ยจอมมานั่งพูดนั่ง ผมพูดล่วงหน้ามานานแล้วเรื่องพวกเนี้ย
อืมแต่ คนเขาก็แบบ ยังมึนกับพรรคอยู่ไงเขาไม่ได้คิดเหมือนเราไง
คุณอย่าไปยึดติดพรรคดิ
เออก็บอกแล้วไงเราก็พูดบ่อยมากอะเราพูดบ่อยมาก
ถ้าไปอินกับกติกาโจรแล้วไปยึดติดพรรคก็จบเฮตั้งแต่แรกแล้ว
อืมอืม
หรือว่าจะ แม้แต่เพื่อไทยคุณก็ไม่ต้องไปยึดติดกับพรรค เพราะว่าอะไรครั้งหน้ามันอาจจะไปจับไอ้หนูใหม่อีกรอบก็ได้เพราะว่าส้มแม่งเหี้ย
เออ
ก็เหมือนกันเหมือนกับ
อื ม
ส้มก็ตัดสินใจจับมือกับไอ้หนูเพราะอ้างว่าแดงมันเหี้ยถูกไหม
อืมถูกมึงมาตบัดสัตว์
ครั้งหน้า ครั้งหน้าไอ้แดงมันเอาคืนก็ส้มแม่งเหี้ยกูก็จับกับหนูไอ้หนูมันก็ลอยตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม อืม เห็นป่ะไอ้หนูลอยตัวตลอดเวลาใคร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 ก็อยากจะจับมือกับกูเห็นหรือเปล่า พรรคไอ้เฮียเนี่ยมันน่าจะสูญไปตั้งนานแล้วแต่กลับมามีความสำคัญมีที่อยู่ที่ยืนกลับกลายเป็นพรรคตัวแปรไม่น่าเชื่อ
ไอตอนที่ส้มแตกกับแดงตอนแรกก็เพราะม
เออั
นตั้งเงื่อนไขว่าถ้ามีนโยบายเกี่ยวกับ1-2มันไม่ร่วมไม่นี่ด้วยใช่ไหม
เออ
ก็ตีกันเพราะมัน ไอ้รอบหลังนี่ก็ตีกันเพราะมันอีกเห็นไหม
อืม
บอกแล้วว่ากรรมการมันก็โจรกติกามันก็โจร
อืม เออ
แล้วมันก็ลงไปเล่นกันให้โจรมันปั่น
อืม เออ
คุณไม่ต้องไปยึดติดพรรคคุณยึดติดหลักการก็พอ
อืม แล้วจะทันไหมล่ะจะทันพรรครู้เท่าทันพรรคแล้วพรรคเขาก็ไม่ได้สนเสียงคุณแล้วเขาเอาเสียงคุณไปโหวตให้ไอ้หนูขณะเดียวกันแทนที่คุณแม่งจะเดือดเนื้อร้อนใจไปยกมือให้ไอ้หนูทำไม
โดนขโมยเสียงที่โหวตให้พิธาไปโหวตให้ไอ้
อืมอืม
deep state ไอ้สีน้ำเงินแทนที่คุณจะโวย
อืม
คุณดันทำเป็น อะไรเชื่องของพรรคอ่ะ
อ๋อ
ถ้าสมัยตอนที่ยังไม่มีพรรคส้มผมก็อยู่ในไทยใช่ไหม
อืม
ต่อให้มันมีแค่พรรคแดงพรรคเดียวที่มันเป็นฝ่ายต้านรัฐประหารอยู่ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็ต้องวิจารณ์พรรค พรรคเหมาเข่งผมก็ออกไปชุมนุม พรรคดันเหมาเข่งเสื้อแดงก็ออกไปหมื่นต้านเหมาเข่ง
ครับ
แล้วนี่มีไหม
ไม่มี
ส้มต้านหมดอนุทินมีไหม
ไม่มี
ไม่มีคุณเห็นความต่างหรือยัง
อืม
สมัยเพื่อไทยดันเหมาเข่งแล้วคนเสื้อแดงไม่พอใจคนเสื้อแดงกล้า ชุมนุม บอกว่ากูไม่พอใจ กูไม่เอาแบบนี้หมื่นต้านเหมาเข่งแล้วดูดิวันนี้สสทั้งพรรคโดนบังคับให้โหวตให้ไอ้หนูทั้งที่
อืม
เวลาไปหาเสียงบอกว่าเลือกพิธาเป็นนายกถูกป่ะ
อืม
แต่ไม่มีใครชุมนุมไม่มีใครโวยว่าเฮ้ยเอาเสียงที่กูให้พิธาไปให้ไอ้หนูได้ยังไงไม่มีใครโวยเอามีเสี่ยวป้อเนี่ยส้มไฟเย็นเนี่ย
อืม เออส้มไฟเย็น
มีแต่ส้มไฟเย็นที่กล้าโวยพรรคส้ม
เออ
ถูกไหมล่ะ
อืม เขาอินกับพรรคส้มมากนะจะบอกให้
ใช่
<clears throat> เสี่ยวป้อเนี่ย
เสี่ยวป้อนี่คือทุ่มทั้งแรงกายแรงใจกำลังเรื่องแรงเงินสนับสนุนทุกอย่าง
ตาเคมาพิปรายจารพรรคส้มนี่เสี่ยป้อด่าตาเคชิบหายเลย
จำได้ไหม
<laughs> เออ ทีนี้ไม่ใช่แล้ว เขาก็ยังรู้จักปรับรู้จักคิดรู้ให้เท่าทัน
หรือแม้แต่พี่มหากวีไฟเย็นน่ะ
เออ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ
เออ
แต่วันนี้เขาเห็นข้อเท็จจริงเว้ย
ก็เลยมาเลยครับส้มเน่าสมเล่าอ้างแต่งกวีมากูจะบ้าตาย
คือ ขนาดผมเนี่ยผมคือด้วยเอาตรงๆนะผมเพราะผมไม่ได้อินกับกติกาโจรหรืออะไรมาตั้งแต่แรกผมก็เลยแบบ
อืมอืม
ไอ้คำว่าส้มเน่ามันในส่วนตัวผมก็อาจจะถือว่าแรงไปเพราะยังไงธนาธรก็เพื่อน
อืม
ธนาธรก็รู้จักกันมารุ่นพี่กันมาปิยบุตรก็รู้จักกันมาเคยนี่มาผมก็ยังถือว่าเฮ้ยมันแรงว่ะแต่ว่าในใจของคนที่เขาเลือกส้มมาแล้วเขาเลือกอยากให้พิธาได้เป็นอ่ะแต่ว่าส้มแม่งเอาเสียง14ล้านเสียงเขาไปโยนทิ้งให้ไอ้หนูไปตีเช็คเปล่าให้หนูอ่ะ
อืม เออ อ่ะคุณอุบลแฮนส์ดิฉันก็โวยค่ะดีมากก็ต้องรู้จักวิจารณ์พรรค
อันนี้ผมถึงได้บอกว่าไม่เป็นไรถ้าในข้างในในพรรคใน
อืม เออ
อะไรต่างๆไม่มีคนกล้าโวยไม่มีคนกล้าพูดในสิ่งที่มันเป็นหลักการอ่ะ
เออ เออเออเออ
ก็ต้องเหลือส้มไฟเย็นไว้นี่แหละที่กล้าค้านสิ่งที่มันผิดในที่พรรคไปทำไม่เป็นไรส้มอื่นส้มไหนจะไปยินดีออห่อหมกกับการให้ไอ้หนูเป็นนายกกับการเห็นทักษิณติดคุกไม่เป็นไร
เออ อืมอืม อืม
ให้เขาไป
อืม
แต่ส้มไฟเย็นต้องยึดหลักการ
เออ
ส้มไฟเย็นต้องกล้ายืนยันว่าเสียงที่กูเลือกพรรคมึงไปกูต้องการให้พิธาเป็นไม่ได้ต้องการให้ไอ้เหี้ยหนูเป็น
ซึ่งจริงๆแล้วน่ะมันควรจะโวยวายตั้งแต่วันที่พิธาโดนตัดสิทธิ์แล้ว
ถูกต้องไม่ใช่ยักไหลแล้วไปต่อมึงต้องออกมาเฮ้ยไอ้เหี้ย14 ล้านเสียงเลือกมา
ใช่ใช่ใช่เออ
ขอแค่ 1% 140,000 คนไปล้อมศาลรัฐธรรมนูญแม่งก็ชนะแล้ว
1% นะ
1% แค่ 1% เอง
อืม
140,000 คนขอแค่ 1% ที่โหวตเนี่ยไปล้อมศาลรัฐธรรมนูญยังไงก็ชนะแต่มันไม่มีไงมันยักไหลแล้วไปต่อ ไปต่อไม่พอศาลรัฐธรรมนูญมา ไอ้ปลดเศรษฐาเสือกไปบอกว่าสมควรปลดอีกไอ้เหี้ย
ไปไหน ไปไหนยักไหลจะไปต่อไปไหนไปอุ้มโจรกูละเวนกันนี่มัน
ไปอุ้มโจร แล้วปลดเศรษฐาไปเห็นดีเห็นงามไม่พออีก
อืม
ไม่เห็นดีเห็นงามกับปลดอุ้งอิงอีก
อืม
ไป ยื่นดาบให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปลด ตัดสิทธิ์ พิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน10 ปีอีกเอ้า
อืม
แล้วนี่จะไม่ให้เรียกว่าคุณอยู่ฝั่ง deep state แล้วให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้มันมีความแตกต่างระหว่างส้มแถวหนึ่งสู่ส้มแถวสามแถวสี่นั่นน่ะ มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปมันถึงเละเทะด้วยทั้งระบบคิดของผู้แทนก็ดีบรรดากองเชียร์ก็ดีลูกหาบก็ดีเนี่ย มันอาการหนักขึ้นมันมีความเป็นจะเป็นประชาธิปัตย์ไปทุกวันทุกวันแล้วมันมาถึงจุดนี้ได้ไงวะงง
ก็ผมบอกที่มาที่ไปแล้วว่า
แม้กระทั่งชุดความคิดน่ะ
วิธีคิดแบบประชาธิปัตย์มันเข้ามายังไงมันเข้ามาตอนไหนผมสาธยายไว้หมดแล้วว่ามันเริ่มมาที่ตรงไหนเมื่อไหร่
เออ เออเออ
หรือแม้แต่ อย่างที่ผมบอกอ่ะไอ้สุพิสารเนี่ยก็คนของ Deep State
อืม
มันเข้ามาในพรรคได้ยังไง ส่วนไอติมเนี่ย
อืม
ถ้าใครจำได้ตอนตั้งพรรคอนาคตใหม่แรกๆผมก็สาธยายไปหมดแล้วว่ากลุ่ม New Gen ของพรรคอนาคตใหม่แท้ๆเนี่ยที่เป็น
อืม
เยาวชนคนรุ่นใหม่ของฝ่ายก้าวหน้าแท้ๆเนี่ย ตั้งกลุ่มมาไอ้พรรคประชาธิปัตย์ตั้งกลุ่ม
อืม
New Dem มาก็มีไอติมกับไอปูอัดเนี่ยแก๊งเนี่ย
อืม
มันอยู่แก๊งนี้กับชนกับแก๊ง New Gen ของอนาคตใหม่ มัน
อืม
มีกรณีที่ว่าเตะบอลกระชับมิตร
อืม
จำได้ไหมเตะบอลกระชับมิตรกับไอ้ป้อมพรรคไอ้ป้อมกับพรรคไอ้หนูกับพรรคไอ้
อืม ปี 62ไหมปี 62 63เออ
น่าจะปีประมาณนั้น แล้ว กลุ่ม New Gen ก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่ของพรรคอนาคตใหม่ หัก ไม่ไปแถลงไม่ร่วม
อืม
นะฮะ ไม่ร่วมสังฆกรรมใดๆกับ ไอการเตะบอลกระชับมิตรกับไอพรรคไอป้อมพรรคไอตู่
อืม
แล้วนิวเดมว่าไงนิวเดมที่นำโดยไอติมผลิต
อืม
แถลงด่ากลุ่มนิวเจน
อืม
ว่า เขาแบบ
จนกลุ่มนี้
ไม่รักษา
จนกลุ่มนี้นิวเจนไม่มีที่อยู่ในพรรคเลยใช่ไหมหรือยังไง
กลุ่มนิวเจนแทนที่ผู้ใหญ่
อืม
ในพรรคส้มหรือคนมีอำนาจ
จะ protect
จะ protect New Gen กลับไปช่วยบีบเอา New Gen ออกจากพรรค
เฮ้ย
ไปหาว่าเขา
อันนี้มันเริ่มปั่นป่วนตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ป่ะ
ใช่
อืม
ไปหาว่าเขาใช้งบประมาณสุรุ่ยสุร่ายนู่นนั่นนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่ New Gen แถลงออกมาว่าจะไม่ร่วมไปเตะบอลกระชับมิตรกับไอ้ป้อมกับไอ้ตู่ไม่สังฆกรรมกับสิ่งนี้
อืม อืม
มันไม่ได้ออกมาจากมติพรรค
อืม
ทำให้พวกคนที่มีอำนาจในพรรคถือว่าไอ้นิวเจนเนี่ย
อืม
มึงไปทำแบบนี้ได้ไงมึงไม่ใช่จุดยืนพรรคมึงไปแถลงแบบนั้น
อืม
ไม่ได้ไม่ฟังพรรค
อืม
กลายเป็นว่านิวเจนแม่งกลายเป็นคนผิด
อืม
แล้วนิวเจนกลายเป็นคนผิดโดนบีบว่าไอ้พวกนี้มันใช้งบเยอะไปรณรงค์มั่วซั่วสุรุ่ยสุร่ายนู่นนั่นนี่ ค่อยๆบีบค่อยๆบีบให้กลุ่มนิวเจนของอนาคตใหม่ค่อยๆแตกค่อยๆกระจายแล้วก็สุดท้ายก็นิวเจนทั้งหมดก็ถูกบีบให้ออกจากพรรคไปเกือบหมดเหลือแค่บางคนก็กระจัดกระจายแล้วหลังจากบีบกลุ่มนิวเจนของอนาคตใหม่ออกจากพรรคไปเกือบหมดแล้ว
อืมอืม อืมอืม
นิวเดมนะครับ จาก ยุวชนประชาธิปัตย์ กระโดดเข้ามาทั้งแก๊ง
อ่า
ยกนิวเดมประชาธิปัตย์ทั้งแก๊งเข้ามา เป็นนิวเจนแทน พวกหัวก้าวหน้าเยาวชนหัวก้าวหน้าเดิมของพรรคอนาคตใหม่คุณจำได้ไหม
อืม อืมอืมอืม
ผมไล่สาธยายมาหมดว่าผมเห็นผมสังเกตการมาตลอดหรือแม้แต่น้องๆเพื่อนๆผมใน Facebook บางคนก็คือกลุ่มนิวเจนในวันนั้นที่โดนขับออกมา
อืม อืม
ผมก็เลยรู้ไง
อืมครับ
ว่ามันเข้ามายังไงแมลงสาบเข้ามาวางไข่ยังไงถ้าใครฟังมาตลอด3ปี คุณรู้แน่ว่าผมพูดเรื่องนี้มาก่อน
อ่าเราพูดมานานนะพูดมา 2-3 ปีนะ
ทฤษฎีไข่แมลงสาบผมพูดมาก่อนและแม่งเป็นจริงตามนั้นทุกอย่าง
อืม เออ ถ้าใครจำได้นะใครที่ฟังมานานๆนะ 2-3 ปีมานะ
ใครที่ฟังมา 2-3 ปีเนี่ยต้องผ่านเรื่องนี้มาแน่นอน
เออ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 
ดังนั้นนี่แหละครับมันเข้ามายังไง แมลงสาบมันเข้ามาวางไข่ได้ไงมันเข้ามากับนิวเจนนี่แหละไอ้
อืมอืม อืม
นิวเดมขอไป กลุ่มนิวเดมเป็นยุวชนจัดตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วคุณเห็นไหมไอ้หนูอยู่ดีๆไปนัดกินข้าวกับอภิสิทธิ์คุณคิดว่ามันเกี่ยวกันไหม
อ่า อืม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 
คุณคิดว่ามันเกี่ยวกันไหม
อืม
อาหลานเกี่ยวกันไหม
เออ
เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้รู้แต่ว่าครั้งหน้า หนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคส้มมีชื่อไอติม
แล้วทำไมไม่ขึ้นมาแทงเทงเลยล่ะหรือไม่มีใครหนุน
ก็เท้งเป็นสายตรงของธนาธรไอติมเป็นสายไขว้กับสีฟ้า
หรือเขา
เท้งเป็นลูกหม้อธนาธรแต่ไอติมไม่ใช่ไอติมลูก
เป็นลูกหม้อแมลงสาบ
หม้อแมลงสาบมาฝากเลี้ยง
<laughs> อ๋อแม่กาวเอามาฝากนะครับเออ เออนั่นไงพี่น้องก็ยืนยันคุณเยสเซอร์บรานะครับป๋าจอมพูดตั้งแต่ปี6566แล้ว
ใช่
นั่นเอออืม
ผมพูดไว้นานแล้ว แล้วก็เป็นจริงตามนั้นทุกอย่างพาพรรคไป ยิ่งซึ่งในช่วงปัจจุบันหลังจากปี 6566 ที่ผมพูดเรื่องนี้มาเนี่ย
อืม
ณปัจจุบันแก๊งนิวเดมของประชาธิปัตย์ทั้งหมดกลุ่มนั้นกลายเป็นตัวหลักในพรรค
อืม
ในวันนี้ที่ขับเคลื่อน
อืม อืม
ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเขาจะไม่เอ๊ะไม่เอะอะไรกับการที่ จะไปแบบ อภิปรายเอาทักษิณเข้าคุก ช่วยคณะรัฐประหาร49มันไม่เอ๊ะไม่มีแอะไม่มีอะไรสักคนเลยเพราะวิธีคิดมันเป็นแบบไอ้สุพิสาร
อืม อืม
ยุบพิธาไม่โอเคแต่ ปลดพิธาไม่โอเคแต่ปลดเศรษฐาสมควรแล้วนี่มันคิดแบบนี้
อืม แล้วป๋าจอมคิดว่าธนาธรเนี่ยคิดยังไงกับไอติม
ก็ถือเป็นมิตร ที่ไม่
แนวร่วมเออ
แนวร่วม
แนวร่วมหลากหลายแล้วร่วมหลากหลาย
แนวร่วมที่ไม่เอาแดงด้วยกัน
เหรอ ไม่เอาแดงด้วยกันหมายความว่าเพราะทั้งที่ในส้มก็มีแดงที่เขาไปแดกส้มก็ตั้งเยอะเนี่ยไม่เอาแดงหมายความว่าไง
อ้าวก็หมายถึงว่าคือ
อย่างป้าเจี๊ยบอย่างเงี้ย
อ้าวอันนั้นก็คือแดกส้มไปแล้วไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็คือแดกส้มไปแล้วถ้าแดงคือ ความที่เป็นโทนแดงเนี่ยมันไม่ลดตัวเองไปสีจางลงหรอก
อืม
ถ้าแดงก็คือแดงมัน
จะไปก็ไปแต่คน
จะไปก็ไปแต่คนไม่ต้อง
แดงยังอยู่
คุณเอาสีแดงไปไม่ได้หรอกเพราะว่าสีมันอ่อนลงใครจะไปอ่ะ
เออเออ เออ อืม
ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่า
อืม
ผมยืนยันฟันธงไปชัดเจนแล้วว่าพรรคส้มเนี่ยถูก ฝ่าย deep state ยึดพรรคจากภายในแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น การที่ยกทั้งพรรคเนี่ยไปโหวตให้ deep state เป็นนายกมันเป็นฉากเดิมกับ วันที่เนวิน ยกทั้งพรรคไปมอบให้
ไอ
อภิสิทธิ์เป็นนายก จำได้ไหม
อืมช็อตที่มันจบแล้วเข้านาซะเหรอ
จบแล้วครับนายแล้วก็ยกทั้งพรรคไปโหวตให้อภิสิทธิ์เป็นนายกนี่ก็เหมือนกัน
อ๋อ อืม
ส้มก็ยกทั้งพรรคไปโหวตให้ไอ้หนูผีเป็นนายกเห็นป่ะ
อืม เออ อืม ไอติมอายุยังไม่ถึงเกณฑ์เกณฑ์อะไรอ่ะ มาเกณฑ์ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถึงเดี๋ยวก็แก้
<laughs> โอ้เอาก็
ก็คือเอาง่ายๆว่า
อยากให้มีสติในการติดตามและการเออเออเออ
คุณต้องมีสติแล้วไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยนี่คือพรรคของฉันพรรคที่เฮ้ยคุณดูดีๆเอาถ้าคุณถือว่าเอ้ยพรรคทำอะไรก็ถูกไปหมดแล้วพรรคเอาแมลงสาบเข้าพรรคคุณก็ไม่โวยไง
อืม อืม คือปัญหาก็คือว่าคุณโดนยุบก้าวไกลเพราะไอ้หนูนะเป็นคนยื่นยุบพรรคนะ
ก้าวไกลก็ไอ อะไรนะมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้
เออ
คนยื่นยุบพรรค ก็ลูกน้องไอ้หนูป่ะ
เออ
แต่วันนี้ไปโหวตให้ไง
คือคนอย่างพรรคไอ้เหี้ยหนูเนี่ยมันเล่นทุกงานทุกคนมันเล่นงานทุกคนภูมิใจไอ้เพื่อไทยมันก็เล่นงานอุ๊งอิ๊งนะเห็นป่ะพรรคส้มมันก็เล่นงานพวกคุณ แต่มันงงไงมันงงในงงไงเฮ้ยมันยื่นพรรคคุณทำไมคุณนะเราผมต้องเชื่อโดย สุจริตใจไงเชื่อโดยสุจริตว่า มันต้องมีอะไรถ้ามึงอยากไปต่อถ้าพรรคอยากไปต่อเนี่ยมึงต้องทำอะไรที่
มาส
กูต้องการ สุภชัยเหรอ สุภชัยพานิช
นั่นแหละไอ้สุภชัย
เออ
นั่นแหละไอ้สุภชัยเนี่ยใจสมุทรเนี่ยคือคนที่ยื่นยุบพรรคก้าวไกลแล้ววันนี้คุณก็ไปโหวตให้หัวหน้าของมัน
เออสุภชัยใจสมุทร อืม
เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลใช่ป่ะ
อืม
สุภชัยใจสมุทรเป็นคนยื่นยุบพรรคก้าวไกล
อืม จะเป็นประชาธิปไตยต้องเลิกซื้อเสียงก่อนเราต้องบอกให้ประชาชนเงินอะเอาแต่จะไปเลือกแม่มันเราควรจะพูดแบบนี้นะอืม เออนะ ใช่ป่ะทำยังไงล่ะถ้ามันซื้อเสียงซื้อเสียงล่ะมันก็ไม่มีใครโดนจับติดคุกสักทีเป็นเพราะอะไรคุณไม่เข้าใจอะไรบ้างเหรอ
สรุปแล้วมันรู้กันหมดหรือเปล่า
เออ
มันรู้กันหมดอยู่แต่แรกหรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นระบบของสภาโจรไอ้พวกรัฐมันก็ไม่สนใจมันก็ทำกันไปดิ
เพราะว่ามันแปลกถ้าว่า
เออ
ถ้าเกิดว่าโดนยุบพรรคแล้วไม่โวยเนี่ยมันเหมือนเตรียมกันมาหรือเปล่าวะ
มันเรียบร้อยไปหน่อยไง
มันเรียบร้อยไปหน่อย
ผมแปลกใจมันเรียบร้อยไปหน่อยเฮ้ยอารมณ์ตอนนั้นมันได้มากเลยไอ้เหี้ยแม่งตอนอารมณ์กำลังครุเลยหลังเลือกตั้งน่ะ
มันโหมันเหมาะกับการลุกฮือมากไอ้เหี้ยคนตั้ง14ล้านเรื่องมึงมายุบได้ยังไงเสียงแค่9คน
เออ
นะยักไหลแล้วไปต่อเฮ้ยมันแปลกไปเปล่า
เฮ้ยผมงงไง ส้มหลายๆคนงงในงงนะเว้ยเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้วะไอ้เหี้ยกูโคตรแค้นเลย แล้วช็อตเนี่ยไอ้เหี้ย คนที่เขา <laughs> ขาลุยสาย hardcore เขาไม่เห็นด้วย เขา
แล้วพรรคเขาฟังคุณไหมล่ะ
ก็
คนอย่างเสี่ยวป้อเนี่ยที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกอย่างให้พรรคมาตลอดเนี่ย
เออ ก็แค่เสียงนกเสียงกา
เขาถือเป็นเสียงนกเสียงกาด่าด้วยซ้ำว่ามึงจะมาแบกอะไร
อืม เออก็แค่เสียงนกเสียงกา อืม
ดังนั้นก็นั่นแหละครับคุณก็ไม่ต้องไปสงสัยอะไรมากในทัศนคติของผมปัจจุบันนี้พรรคส้มไม่ได้อยู่ใน control ของฝ่ายประชาธิปไตยแต่
ของฝ่ายผู้ก่อตั้งแล้ว
ไม่ ฝ่ายผู้ก่อตั้งยังคิดว่าอยู่ใน control ของตัวเองอยู่แต่ไม่ใช่เพราะฝ่ายผู้ก่อตั้งเองเนี่ยหลงเกมไปเมากติกาโจรกับเขา
เป็นไปได้ยังไงคนอย่างธนาธรเนี่ยนะ
ก็ความอินกับกติกาโจรไงอยากจะเข้าไปเป็นรัฐบาลให้ได้ใน การเลือกตั้ง 2-3 ครั้งต้องชนะเพื่อไทยให้ได้ เป้าหมายเขาวางไว้อย่างนี้
คือคุณก็น่าจะรู้ทักษิณเต็มที่5 ปี10 ปีมันก็ไปแล้วทำไมคุณไม่แบบเดินแบบสวยๆงามๆแล้วไปมันเป็นรอยด่างนะไอ้เหี้ยไปอุ้มไอ้เหี้ยอนุทินเนี่ยมันเป็นรอยด่างของพรรคมึงจะทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
อืม
เพื่อไทยมันจะชั่วมันจะบัดตบัดสัตว์มันก็ปล่อยเข้าไปดิแต่มึงไม่ต้องไปชั่วตามเขาหรือเปล่าวะ
อืม เออ
ตอนนี้มันนั่งขิงกันแบบ
แล้วอ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายค้านถามว่าทุกวันนี้มึงตีเพื่อไทยหนักกว่าตีไอ้หนูเปล่า
ใช่
แล้วมาบอกไอ้เพื่อไทยเป็นมาสามัคคีเป็นฝ่ายค้านเดียวกันไอ้เหี้ยสามัคคีอะไรกับมึง เพื่อไทยเขาก็ ขอเป็นฝ่ายค้านอิสระเพราะอะไร กูไม่ไว้ใจฝ่ายค้านเทียมที่มึงโหวตให้ไอ้หนูเป็นรัฐบาลแล้วมันนั่งเป็นฝ่ายค้านไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าหั
เออ
วสภาโจร ไอ้เหี้ยเลือกนายกมาแล้วก็อยู่ดีก็มานั่งบอกว่ากูจะเป็นฝ่ายค้านด้วยเอ้า มันก็รู้กันหมดสิถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยนะสมมุติว่าเอาง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยไปร่วมวิปฝ่ายค้านกับไอ้
อืม
143เสียงของพรรคส้มถูกป่ะ
อืม
เวลาจะอภิปรายอะไรมันก็ต้องปรึกษากันในวิปฝ่ายค้าน
อืม
ไอ้ส้มก็เอาไปบอกไอ้หนูก่อน
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเพื่อไทยมันจะเล่นเรื่องนี้
อืม
มึงเตรียมไว้มึงเตรียมรับไว้
อืม
เพื่อไทยก็ไม่ไว้ใจไงก็กูเป็นฝ่ายค้านอิสระกูไม่เข้าวิปกับมึง
อืม
เพราะว่ามึงเป็นฝ่ายค้านเทียมมึงเป็นคนโหวตเลือกไอ้หนูขึ้นมาแล้วมึงจะบอกเป็นฝ่ายค้านที่อะไรมึงหัวกัน
อืม อืม อืม
ดังนั้นถ้าคุณยังยึดติดพรรคอยู่ก็ผมก็เหมารวมกับคุณนะ
อืม
ว่าคุณไปเห็นดีเห็นงามกับ
อืม
อำนาจนอกระบบปลดเศรษฐาอำนาจนอกระบบปลดอุ้งอิงแล้วก็เอาผลที่ได้จากการปลดอุ้งอิงมาตั้งดีลกับสีน้ำเงินให้ยุบสภา
อืม
แล้วก็อ้างที่บอกว่าโอ้เราไม่ได้เลือกอนุทินมาบริหารเราเลือกมายุบสภาถามว่า ควายที่ไหนจะเชื่อมึง
นี่ไงควายสี่ห้าตัวหน้าซีบอกได้ไงมีอยู่ฝูงหนึ่งเนี่ยหน้าซีบอกเนี่ย
ควายที่ไหนจะเชื่อมึงว่า ไม่ได้มาบริหารมาเพื่อยุบสภา4 เดือนควายที่ไหนจะเชื่อมึง
นี่นะควายหน้าซีบอกเนี่ยกูเห็นอยู่สี่อยู่โขลงหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไม่เป็นไรหรอกถึงบอกนะอย่าไปอินมากนะก็อย่าไปอินมากมันจะทำให้คุณช้ำใจและจะทำให้เรามาทะเลาะกันถ้าคุณไม่เข้าใจอะไรเลยเฮ้ยป่ะเนี่ยไอ้ยูเรเนียนอะไรของมึงเนี่ย
เออ
มึงก็ยึดติดพรรคแดงไอ้เหี้ยช่างกล้าพูดแล้วยังไงล่ะ
เอาก็เขาถูกกระทำจากคณะรัฐประหาร49เนี่ยโดนขังเนี่ย
เออ เออแล้วมึงไปอุ้มโจรอ่ะ
แล้วมาให้กู แล้วมาให้กู protect คนโดนรัฐประหารขังแล้วถ้าให้กู protect ใครกูฝ่ายใต้รัฐประหารมึงฝ่ายไหน
เออ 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 เออแล้วมึงไปอุ้มโจรที่ไปเป็นสุนัขรับใช้ไอ้ราชสำนักอ่ะ ฮะ ไอ้เหี้ย บ้าเปล่า
แล้วผมยังบอกอีกอย่างนะเพราะส้มกับน้ำเงินไปดีลกันแล้วอ่ะธนาธรเลยทำตัวแบบไร้มารยาท
เออ ไอ้เหี้ยแดกส้มจนเมาไอ้ชิบหายเออ
วันที่นะฮะ ที่อยู่ดีๆธนาธรก็ออกมาแถลงว่าทักษิณโทรหาตอนเช้าว่าให้โหวต ให้ชัยเกษม
อืม
จริงๆอันนี้มันผิดมารยาทมากเพราะว่า ทำไมคุณไม่ออกมาบอกบ้างอะว่าอนุทินโทรมาบอกคุณว่าให้ทำอะไร
อืม
แต่เพราะมันคุยกันไว้แล้วกับสีน้ำเงินดังนั้นทักษิณโทรมาจะคิดว่าส้มยังเป็นมิตรอยู่
อืม
คิดว่าธนาธรยังเป็นมิตรอยู่โทรมา ยังไงไม่รู้เอาแค่ว่าถ้าอยากยุบสภาก็ให้โหวตชัยเกษม
อืมอืม
ธนาธรรีบออกมาบอกเลยว่าโดยที่ไม่มีใครถามนะ
อืม
ทักษิณโทรมาบอกให้โหว
อืม
ตชัยเกษม
อืม
แล้วทำไมไม่ทำไมเรื่องแบบนี้ตอนไปคุยกับอนุทินไม่มาบอกบ้างว่าเฮ้ยเราไปคุยกับอนุทินมาวันนั้นวันนั้นวันนั้น
เออ
บอกว่าจะโหวตให้อนุทินไม่มีเห็นป่ะคุณสังเกตไหม
เออ อืม
นี่ไงเพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วไอ้ที่ธนาธรออกมาประกาศว่าทักษิณโทรมาน่ะคือบอกอนุทิน
เออ
เฮ้ยตาแมวมาเล่นเกมนี้นะ
อืม
เราเอาไงต่อ
เออ
สังเกตดีๆคุณสังเกตดีๆทำไมตอนอนุทินจะให้โหวตทางพรรคโหวตให้อนุทินธนาธรไม่มาบอกบ้างว่าเฮ้ย
อืม
อนุทินโทรมาบอกว่าให้โหวตให้อนุทิน มีไหมไม่มีเห็นไหม
เออ
คุณดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
เออ เออ อืมกูแดงล้มเจ้าเออกูแดงล้มเจ้าอย่าเอากูไปเกี่ยวกับเพื่อไทยนะคนละแดงไอ้ส้นตีนนะเออ
ผมก็บอกไปแล้วว่าผมฝ่าย
เออ เออ
ปลดแอก
มึงอย่ามาพูดมาพิมพ์เฮียเลยนะแดง
ปาตานีปลดแอกล้านนาผมไม่เกี่ยวกับพรรค
เออ พรรคแดงมึงไม่ได้อิงราชสำนักเหรอก็เรื่องของมันไงไม่เกี่ยวกับกู
ก็ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกับพรรค
กูไม่เอาราชสำนักกูไม่เอาระบอบกษัตริย์หัวควยพรรคแดงมันจะเอาอะไรก็เรื่องของมันแล้วก็ว่า
กูไม่เกี่ยวกับพรรคไง
อย่าไปเรียกว่าพรรคแดงไอ้เหี้ยกูนี่ก็แดงมันไม่ได้เกี่ยวกับพรรคมึงอย่าเอาไปปนกันไอ้เหี้ย ควายไม่รู้เรื่องรู้ราวไอ้เฮอร์มอยอยากจะพิมพ์ไอ้ห่าเออ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ ไฟเย็นเคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า
อืมอืม
เราจะพยายามเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายให้ส้มกับแดง
ที่อกหัก
ไม่ตีกันจนตายไปซะก่อนดังนั้นถ้าตัวพรรคหลักแม่งไปกับ
เออนะมาสมหัวกันอยู่ตรงนี้
deep state แต่มี มวลชนพรรคฝ่ายก้าวหน้าไม่เอาด้วย
อืม
นะฮะ ก็ต้องยืนยันว่า กูยังมีส้มไฟเย็นกันอยู่
อืม
กูยังมีคนอย่างเสี่ยวป้อ กูยังมีคนอย่างพี่มหากวี
อืม เออ
กูยังมีคนอย่าง พี่ที่หน้าแชทบอกที่ถึงกูเลือกส้มถึงกูเคย
อืม
ศรัทธาเคยอะไรมาแต่วันนี้มันไม่ใช่
อืม
ก็ต้องยืนยันกล้ายืนยันหลักการว่าสิ่งที่ส้มทำมันไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ตามน้ำเป็นไผ่ลู่ลมไปกันหมด143เสียงยกให้เขาทั้งหมด
เออ อืม <laughs>